สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม เอฟ ซี ทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ทธนรัตน์เพ็ญจันทร์คลิปนี้ผมจะมานำเสนอเป็นกิจกรรม Academy Training นะครับซึ่งผมได้ร่วมกับเบนประสิทธิ์ฮาวเกนนะครับทำกัน สอง คน นั่นก็คือชื่อว่า SEVENONE ONLINE นะครับกับเบนประสิทธิ์ Racing Academy นะครับเป็นการจัดกิจกรรมฝึกสอนนะครับการขับขี่มอเตอร์คอร์สเบื้องต้นจนถึงโปรนะครับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ที่สนใจ Basic Training หรือว่าเป็นนักแข่งที่เคยขี่มาแล้วกระโดดเป็นแล้วแต่อยากเพิ่มเติมทักษะนะครับเราสามารถฝึกสอนได้หมดทุกระดับฝีมือนะครับโดยที่ครั้งแรกนะครับผมได้จัดกิจกรรมไปที่สนาม ซี อาร์ ซี Track นะครับอยู่ที่บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทราแล้วก็มีผู้สนใจนะครับมีผู้มาเข้าร่วมการ training ตอนนั้นประมาณ แปด คน เก้า คนนะครับเนื่องจากเป็นครั้งแรกแล้วก็การประชาสัมพันธ์ค่อนข้างจะมีเวลาน้อยนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพรวมนะครับว่าเป็นอย่างไรหลังจากที่ได้ training จบไปแล้วครั้งแรกนะครับก็ถือว่ามีผลตอบรับจากผู้ที่มา training ดีมากๆนะครับทุกคนที่มาอบรมมา training ก็หลังจาก training แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีพัฒนาการที่ดีขึ้นตามระดับฝีมือของแต่ละคนนะครับบางคนยังโดดได้ไม่หมดนะครับมา train ก็โดดได้เลยบางคนโดดท่ายังไม่สวยนะครับหลังจากจบแล้วก็กระโดดได้นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยยังไม่เคยกระโดดเลยนะครับมาเรียนสองวันเท่านั้นนะครับคือมีพื้นฐานมาเบื้องต้นแล้วมาเรียนสองวันกระโดดเนินได้แล้วนะครับแต่เริ่มจากลูกเล็กๆไปจนถึงระดับกลางๆนะครับแล้วก็หลังจากที่จบกิจกรรมครั้งแรกไปแล้วนะครับผมกับเบนประสิทธิ์เนี่ยก็ได้ปรึกษากันได้พูดคุยกันนะครับเพราะว่าได้เจอกันบ่อยเพราะว่าออกกำลังกาย training ปั่นจักรยานอยู่ด้วยกันแทบทุกวันนะครับเลยคุยกันว่าหลังจากที่เรา training ครั้งแรกไปแล้วก็ทำวิดีโอออกมามีผู้สนใจเยอะนะครับสอบถามกันมาเยอะเรานะครับก็เลยจะจัดกิจกรรมขึ้นบ่อยๆนะครับโดยที่คิดไว้ว่าหนึ่งเดือนหนึ่งครั้งนะครับเป็นเดือนละหนึ่งครั้งแล้วก็พยายามกระจายไปตามสนามต่างๆไปสนามตามต่างจังหวัดบ้างแต่เริ่มจากสนามที่อยู่ใกล้กรุงเทพก่อนเพราะว่าเราสองคนเนี่ยอาศัยอยู่ที่กรุงเทพพักอยู่ที่กรุงเทพนะครับก็เลยเน้นที่ระยะทางไม่ไกลเพราะว่า save ค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันค่าที่พักนะครับในครั้งต่อไปนะครับผมก็ได้ประกาศโปรแกรมไปแล้วในแฟนเพจนะครับจะจัดที่สนาม Chonnakorn land นะครับสนาม Chonnakorn land เป็นสนามที่จัดชิงแชมป์ประเทศไทยไปเมื่อสนามสุดท้ายปีที่แล้วนะครับแล้วก็ในปีนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในสนามเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยเหมือนกันคาดว่าน่าจะอยู่ในสนามที่เก้านะครับสนาม Chonnakorn land อยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับครั้งนี้ก็เอาใจแฟนๆ เอฟ ซี ที่อยู่ทางภาคตะวันออกนะครับเพราะว่ามีหลายคนที่อยู่โซนทางนั้นนะครับสอบถามมาสำหรับครั้งแรกแล้วก็พลาดโอกาสไปครั้งนี้ก็เลยเปิดโอกาสให้ เอฟ ซี ทางภาคตะวันออกนะครับได้มา เข้าคอร์ส training กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสูตรนะครับ หรือว่ารถ production เป็น Enduro ก็ได้นะครับ แล้วก็น้องๆเด็กๆ หรือว่าพี่ๆ วี ไอ พี ได้หมดทุกระดับฝีมือนะครับ การ training ของเรานะครับก็จะแบ่งเป็นกลุ่มนะครับ ก็คือเราจะเน้นเป็น กลุ่มเด็ก กลุ่มที่มีฝีมือปานกลาง เริ่มต้นหรือว่าระดับโปรนะครับ เราก็จะดูระดับฝีมือของแต่ละคนไป เพื่อเน้นความปลอดภัยนะครับสำหรับการ training โปรแกรมการ training ของเรานะครับ ก็จะมีทั้งหมด สอง วันครับ จะมีวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ครั้งนี้เราจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ถึงนี้นะครับ ก็ อีกประมาณ สิบ กว่าวันเท่านั้นนะครับ โปรแกรมเราจะ training สอง วัน วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ นะครับ วันแรกเราจะเน้นเป็นภาคพื้นดินก่อนนะครับ เน้นการจัดท่า จัดท่าบนรถก่อนเป็นภาคทฤษฎี พอแต่ละคนนะครับรู้ท่าที่ถูกต้องแล้ว ก็ไปลงสนามเป็นการปฏิบัติจริง เริ่มจากการเลี้ยวโค้งนะครับ การจัดท่านั่ง ท่ายืน การใช้คันเร่ง การใช้เกียร์ ทุกอย่างจะต้องสัมพันธ์กันหมดนะครับ เข้าในเข้าแบงค์นะครับ แล้วก็สอนลายการขี่ว่าลายไหนเป็นลายที่เร็ว เป็นลาย racing line นะครับสำหรับการขับขี่ racing line คือลายที่เร็วสำหรับใช้แข่งขันนะครับ แล้วก็มีลายที่เอาไว้จังหวะปิดลายหรือว่าจังหวะแซงนะครับ ก็จะใช้หลากหลายลายแตกต่างกันไป พอวันอาทิตย์นะครับ เราก็จะเน้นเทคนิคที่เข้มข้นมากขึ้น จะเป็นเทคนิคการขึ้นเนินละ เป็นเนินเป็นลูกระนาดนะครับ แล้วก็เนินรูปแบบต่างๆ ในสนามที่มี ซึ่งตอนนี้นะครับสนาม Chonnakorn land เนี่ย ได้ปรับสนามใหม่นะครับ อาจารย์สยามที่เจริญผลเพิ่งจะเข้าไปปรับเมื่อเมื่อวานนี้เองนะครับ ทางผมก็ได้ติดต่อประสานงานกับเจ้าของสนามแล้วนะครับ ก็ได้จองวันจองสถานที่ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับมีผู้สมัครมาแล้วทั้งหมด เจ็ด คนนะครับ ผมคุยกับเบนไว้ว่าเราจะรับสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบ คนเท่านั้นนะครับ เพื่อการดูแลอย่างทั่วถึง ถ้าเกิดเรารับมากกว่านี้นะครับ ก็จะดูแลไม่ทั่วถึง ก็จำกัด ยี่สิบ คนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ เจ็ด คนแล้วนะครับ ส่วนค่าสมัครนะครับ ค่าสมัครท่านละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เรียน สอง วัน สามพันห้าร้อย บาทมีอะไรบ้างนะครับ ได้ training สอง วันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็มีเสื้อแบบนี้ให้นะครับ เป็นเสื้อ SEVENONE ONLINE กับ Ben Prasit Racing Academy นะครับ เสื้อนี้จะเป็น Limited Edition นะครับ ไม่ได้มีทำขายนะครับสำหรับใครที่สอบถามมาว่าอยากได้เสื้อแบบนี้นะครับ เราไม่ได้ทำขาย เราทำสำหรับนักเรียนที่สมัคร training กับเรานะครับ เพราะว่าเราอยากให้เสื้อเป็น Limited เวลาเราเห็นใครใส่เนี่ย ก็จะจำได้ว่าคนนี้เคยมา training มาเรียนกับเรานะครับ ซึ่งแต่ละสนามก็จะเปลี่ยนคอลเลกชันไปเรื่อยๆนะครับ อย่างสีขาวเนี่ยเป็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นลายนี่แหละ แต่ว่าเป็นสีดำน้ำเงินนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ก็ลงชื่อสมัครได้ มีเสื้อให้แล้วก็หลังจากที่จบการ training สองวันนะครับเราจะมีใบประกาศนียบัตรมอบให้นะครับสำหรับผู้ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็มีลายเซ็นของโค้ชทั้งสองท่านนะครับ มีลายเซ็นผมแล้วก็ลายเซ็นของเบนประสิทธิ์นะครับก็สามารถนำไปประดับที่บ้านประดับที่ร้านของคุณได้นะครับเกิดใครเปิดร้านอยู่หรือว่า มีที่ตั้งโชว์นะครับเอาไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็เป็นกำลังใจในการพัฒนาฝีมือต่อไปนะครับ ก็ย้ำอีกทีครับครั้งที่สองนะครับสำหรับการ training นะครับ SEVENONE ONLINE Ben Prasit Racing Academy นะครับจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ที่สนาม Chonnakorn land อยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับก็เป็นหนึ่งในสนามที่จะจัดแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับในปีนี้แล้วก็ตอนนี้กำลังปรับสนามเป็นรูปแบบใหม่ปลอดภัยแล้วก็มีเนินมีระนาดนะครับมีโค้งครบทุกรูปแบบสำหรับการฝึกสอนเรียกได้ว่าคุ้มมากๆแน่นอนสำหรับใครที่มานะครับไม่ผิดหวังครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถลงชื่อได้นะครับทางแฟนเพจนะครับแฟนเพจ SEVENONE ONLINE นะครับ Facebook แฟนเพจพิมพ์ว่า SEVENONE ONLINE เดี๋ยวผมจะให้ชื่อ Facebook ไปด้านล่างนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับแล้วก็มีเบอร์โทรของ SEVENONE ONLINE ไว้ด้วยนะครับเผื่อใครที่สนใจนะครับสามารถสมัครได้เลยนะครับตอนนี้เหลืออีก สิบสาม ท่านเท่านั้นใครที่สนใจก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับกิจกรรมนี้ครับใครที่ดูแล้วนะครับชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง SEVENONE ONLINE เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันสำหรับการ training ครั้งที่สองนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ